สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ วันหยุดครับ วันหยุดหนุ่มวานส่วนเฮ็ดแปะซะกินครับผมปุ่นเพิ่นกำลังต้มน้ำข้าวปุ้นครับผมพี่น้องนี่ เห็นปะวัดอิหยัง
เขาปุ่นเขาปุ่น
ข้าวปุ้นครับผมเพิ่นว่าเพิ่นกำลังต้มข้าวปุ้นนี่ เดี๋ยว นุ่มตัวมันก็เฮ็ดน้ำจิ้มมาซั่นว่า แปะซะหยังเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะล้างผักพี่น้องวันหยุดพี่น้องอยู่ประเทศแคนาดาครับ ล้างผักก่อน โอ้ผักก็งามงามดีไปซื้อมาแล้วซอบ นี่เลยพี่น้องผัก
ข่อยบอกให้เปิดเก็บเงินจังไดเร็ว
เดี๋ยว นั่งพักแล้วก็สิเบิ่งวิธีตำน้ำจิ้มครับ เพิ่นเฮ็ดแปะซะแปะซะไก่ว่าซั่นว่า นุ่มวัดเพิ่นจะกินแปะซะไก่
อะ
ป้ากันกำลังนี่
ใช่ว่านขับรถสายยังหอดสองชั่วโมง โอ้ยแล่นตรงวัด
นั่งพักให้เพิ่น
ทางกันแยกกัน เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่กินน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งวิธีตำน้ำจิ้มเดี๋ยวมีตำเองน้ำจิ้ม
ทางแยกน้องเมกนั่นตรงไปเลยฮอดปั๊มน้ำมันอยู่อัน หมองแยกเทว่านก็เลี้ยวไปนั่น รถ
โอ้ขอบคุณกันเดียวแล้วเปิดน้ำเย็นซิ นอกน้ำเย็นเลย เจ้า น้องต้มแล้วขอบคุณ นี่ พักกระล่างเรียบร้อยแล้ว ผมกำลังตำน้ำจิ้มอยู่พี่น้อง อ๋อรอแต่น้ำจิ้มเดี๋ยวนี้รอแต่น้ำจิ้ม
โอ้ยใส่เขาใส่เขา
นี่ ไปใส่ไปใส่เนาะ เดี๋ยวดิเฮ็ดอันนี้กระปุ่นป่ะนี่ กระปุ่นนะแห้งคือเก่าหลามาต้มอ่ะ เดี๋ยวแล้วพร้อมแล้ว ไก่เพิ่นกับพร้อมแล้วซื้อมาสำเร็จเลยท่านว่า
เดินป้าแล้ว เดินป้า เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าปีหน้า ปีหน้า
หอดย่ำก็ของมีไผมาขนเขาซอยบ่บาด
นั่งตามน้ำจิ้มเนี่ยพี่น้อง
อยู่บ้านบ่ได้หาเด้
เออใส่ไข่พร้อมปะ
จ้างจ้างแล้วหาพร้อม
น้ำจิ้มปะ ใส่ไข่พร้อมนี่นี่
บ่หลาก็ได้พี่น้องกันเนี่ยเราห้องกันไปสีซอยกัน
เอาเห็ด เฮ็ดนี่ ตำนี่
ไปน้ำหลอกน้ำล่าง
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นแต่แซ่บปะ
ได้ละถาดหาถาดมาเส้น
ขอบปุ้นพร้อมผักพร้อม นี่มัดถาดตั้งแต่ นี่ไก่ครับ สามตัวโอ้ยมือนี่
มัน
พวกน่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งว่าจะแซ่บปะ ซื้อวันหวนได้ดินี่มันไอมันขึ้นได้ป๊าดเถอะ ขึ้น เปิดสองตัวก่อน
ไก่ตัวนี้คือส่งจอยแต่ว่าแม่นตัวนี้ โจเฮ็ดข้อขาดนะบ่
ฝุ่นตัว ฝุ่นตัวไม่ เดี๋ยวพี่น้องเปิดสองตัวก่อน มาสามตัว
รุ่นนี้ห้องไปนี่วัด
นี่ พี่น้อง ถือมาสาม เดี๋ยวน้ำจิ้มมาใกล้ที่แล้วแล้วมัน
ฮะ ตาธรรมดามันต้องใส่พริกดิน
ตำควันเดี๋ยวเฮ็ดสูตรของเพิ่นอยู่
ตาธรรมดามัน ตาธรรมดามันใส่พริกดิน ตัว
ตัวดินบ่มีได้ไปใส่แต่
อืม บ่มีก็เลยบ่ใส่
โพดไปกินข้าวผัดต้นๆอยู่เพิ่น เออคักพี่น้องคัก
มา
แซ่บบ่นี่ข้าวผัดนะ ฮะ
แล้วแล้ว
ผัดเขาดิพี่น้องนะผัดเขากินปะนะหิวเขาปะนะว่า
เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมากินน้ำกันพี่น้อง วันหยุดวันว่างมื้อนี่ ไปเดี๋ยวเราพี่น้อง
เบอร์
กดน้ำจิ้ม
เบอร์
เอา สองถ้วยเด้
เอ้กูรู้อยู่ด้วย
อื
เอา
ม
บนแม่ถ้วย
เอ๊ะกูอยู่ห้องกูพอกูไหม
เดี๋ยว
มึงไม่มียังกูอ่ะ
เดี๋ยว
กูรู้อยู่ดอกเด้กูรู้อยู่ดอก มึงกูรู้อยู่
ผัก เป็นเด้ มัดทานมาดิ
บ่มาก็พลาดเลยเว้ย
มึงอยู่ของมึงยังไงมึงยิ้มเยาะเย้ยกูกูรู้จักอยู่ อยู่ห้องแบง
ส่วน
วางไส้ไปวางไส้ไปบ่
ใส่ไข่ ใส่นี่
วางไส้ไป บอกว่าสิ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวจะสิวาง
น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มไก่บัดโอ้ยบังคำ เดี๋ยวน้องมึงดูคำไงปะป้า
โว้ย
เฮ้ย
ว่านะ
เนี่ย
ป้า ออกปาก
เอาเอาใช่ไหม
เสียบหลายเดียวนุ่มว่าโดนๆกินเดียวเตี้ย
มาขายยำคนกินมันก็บ่แซ่บเลยเว้ย
เสียบปะเนาะ พระเสียบเป็นเดียวนี่เห็นว่าเขากิน
กินข้าวปูมมาได้
เด้ยังกินข้าวโพดมันจะเสียบเตียวเนาะเพิ่นว่าคือเป็นตาเสียบเตี้ยมันก็วางดีตัว ข้าวไงหลายมันขอปากว่าได้มันก็ตัวนั้นตัวนี้โอ้ตายตายตาย
รวมมาห้าตัวกันไม่กิน
ว้ายกินบ่กินก็เลย
กวนอยู่นู่น แซ่บปะ มา
เดี๋ยวแต่ปากคน
อ๋อมันยืนไปแล้ว
เดี๋ยวแต่ปากคนกันปากคนว่าแซ่บก็แซ่บปากคนว่าบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
ว้าวแต่ที่ป้ากัน
เพื่อ
เส้นเหลียวของกูเบา
ยางกินข้าวมันเงี้ยมันโอ้ยยัดเขา ยัดเขาเลยมันยางงี้กองเลย ยัดเขาเลยยางงี้กองวะ โอ้ขอโทษกันนี่นุ่มโจด้วยนุ่มโจเป็นไงกินก็วันเลยว่าข้ามเป็นไงน่ะ
บัวปากสีสี
โทษนั้นโทษนี้แม่งยัดเข้าปากก็ได้โทษกล้องวะนะว่า อ๋อผักกับปั๊มใส่นุ่มมันปั๊มใส่อย่าผักกับคัก
อู้หวาน
มันกับคัก
ลองเจียวสมตัว
น่าตัว
อันนี้เจียวหวาน
ไม่กินมา
ฮะ ปอจิโต้
ผัก
รุ่นนี้
บ่แก้เป็นกราฟเมติเนี่ย
ฮะ
แก้เป็นกราฟ
แกเราปาดเครื่องดิ
ปัดถึงบ่เป็น
ลองมึงดู
พอบ่ได้แล้วเนาะ
ใส่กับปุ่น ข้ามพี่น้อง อืม อืมอืมทั้งกินทั้งมือ จับจับจับ
ห้าจบ
จับหลาย
เอาบ่ได้
กูก็ไม่รู้เห็นเลย แต่กูว่ากันแล้วแต่ปากคนมึงก็ว่า
ก็ถ้าว่ามึงแซ่บบ่ก็กูทำ
คันกูว่าบ่แซ่บ
เออก็บ่เป็นหยังเจ้าของ
มึงก็สิบอก
ของเฮีย
กิน
อืม เขาปากได้ปะนี่
ของแท้เนาะ
ปากสี
แท้
ปากสีก็นั่นนะ
มีทาง
วะน่ะ
โอ้มันคนนี่มันมากเลย
อืมกำ
สลัดวะ
มันเดียวปากสีขึ้นมา
กำเหมือนไงปะ
ผมแจ้งว่าคำใหญ่ก็กินเท่าน้อยตัว
มัน คือบ่หัวบาคือเขาเนี่ย
อืม
ฮะ หัวบาคือเขา
แต่พ่อมันตายเนาะไก่มันบ่มีปีกเนาะไปเลย
หัว เออเขาแน่นอนปีก
แค่มันคำใหญ่กินเยอะแล้วซ่องคำจะมาหา
โอเค อืม
เอาสัน
อืมพี่น้องอืม
เพราะมันตายมันบ่มีปีก
เฮ้ยคักคักคักพี่น้องมื้อนี้
ผู้ใดพานางกินว่าแปรสั่น
อืม
สั้นแล้ว
อืม
คันกูเว้ามันก็สั่นมันก็ตอดกูปั๊บหมด
ก็จะเลี้ยวใจกินบ่กินไงแล้วโอ้โหพิษมองได้อีกดิ
อืม
มันก็มักเบรกไว้ก็ปั๊บรถมันเบรกคน
กูพิษอีกเลยทีนี่กูท่ามบ่มึงก็ท่ามว่าถามกิน
เอาเดียวเอาเดียว
ก็เลี้ยวใจกินบ่กินดีว่าได้อีกเนาะ
ในการมานุ่มตัว ฮะมีหน้าปากก็บอกว่าอะไรไม่น้องกูน่ะอันจูรู แกน แกน แกนครับ
คือเป็นแบบนี้
ถือตั้งไหนเราเนี่ยน้ำปลาคิดเต้
คันเฮ็ดบ่เปลี่ยนตายเด้อกูบอกให้กินคำใหญ่
โอ้ยกูบ่แม่นมึงเลย
กูว่าก็ยังได้กูห้องแท้เนาะ
จับจับ
ฟ้าฟ้าว่ะ
มันห้องแท้เลยกู
รสชาติมันก็เป็นฟ้าฟ้า ขาดมันก็ขาดขาดมันติด
หูจักบอลฟาวยังนั่ง
เออ
ใส่กระเทียมหลาย
แม่นบ่ กูก็ใส่สองกีบหนึ่ง
ฟาวย้อนกระเทียม
แม่นบ่
ลองน้ำจิ้มไก่เบิ่งไอ้
ฟาวย้อนกระเทียมกระเทียมไล่มันก็ฟาวกันละ ก็กัดปากเงียบๆเงียบๆ
เอามึงบ่
อืม
มันทานสิ อืม นี่เหรอ อืมผักหลายอย่างผัก อืม เอาไป เอามันเข้าไป นี่เลย โอ้ มาเด้อพี่น้องกองไปไม่กินน้ำกันเด้อบัน
แซ่บบ่ ให้กูท่ามได้ซื่อๆนั่นไล่
กูว่าในบ้าน
โอ้กระทำว่าแซ่บบ่
เอ้ากูก็ปีว่ามัน
กูท่ามบ่ได้บ่ผิดบ่ได้นี่
เอาสิเฮ็ดหยัง บ่แซ่บก็อย่ากินอย่าเฮ็ดดึกถิ่มดึกกวางแม่ล่ะ
นั่นเลย
โอ้ไก่เหี้ยมาหรอ
มันคือว่าเอาบอกตัวปีกมากิน
บัว
วันหยุดพี่น้อง
เอาไปเป็นตัวเอา
จับใจร่วมกันฝากกดติดตามกดไลค์
แต่ว่าขนาดก็เอาไปเป็นตัว
กด subscribe ให้นะครับผม
นั่นดิ ค่าหนึ่งก็ได้บ่ยากกูข้างแน่นอนพี่ค่าหนึ่ง
ครับ มามาครับผมพี่น้องมา
โอ้มันจะมันยาก
พวกกระเทินมึงก็เอาไปเป็นตัวรวดน่ะ
มันมีไก่มีช่องค่าอยู่กันยากเลยจะเม่นว่ากูข้างเนาะ
กินกินกินปล่อยไก่อิ่มแล้วดิ กินซ้ำอยากนี่กินผู้เดียวมันก็แซ่บ
โทรศัพท์ไปวะ เปลี่ยนเปลี่ยน แซ่บบ่มาฮะ ลองนี้ทำกัน
เออกินเว้ย มึงกินได้กูก็ดีใจแล้วเลย
โอ้มันสุดยอดเลยแล้วมาห้ามบ่ต้องห่วงหรอกการกิน
หนังไก่ ไก่นี่ซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอามาจากฟาร์มเด้อนี่ บ่เอาบ่เอาเขาการลกขนพะนะ <laughs> เขาไม่เอามาพี่น้อง อันตรายพี่น้อง
แม่นปะ อันตรายอยู่
มันจะถือเขาเจ้ามันเลยมันกับว่าพลาด มันกับบ่คุ้มครับผมพี่น้อง
เด็เนื้อนี่กูยกให้
เงินสิบดอลแรกครับ
ฮะ
มันกับบ่คุ้มครับ
เนื้อนี่กูยกให้เด้อ
แล้วแต่ละว่าใครคนนั่น
หลอกเอาแต่หนัง
ผมบ่เอาครับ
เฮ็ดกินเลย
บอกเป็นนักขาเป็นนักขากันโนคน
เฮ็ดกูครับเลยวะ
เอา กูบ่กินน้ำมึงดอกเอา ส่วนเนื้อส่วนหยังเอา
จังสีเด้อพอเฒ่ากับลูกเคยได้ฆ่ากันนะ
มามา
เอา เดี๋ยวจากนี้มึงกูยกให้มึงหมดเลย กูบ่กินดอกเนื้อมันน่ะ
กูมากินแบบเนี้ย
ครับผม
ลอกหนังจนเขาไปลอยอยู่
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้คำนี้นะครับผม
เฮ็ดผมมาเลยวะ
คลิปหน้าพอกันไหมเดี๋ยวเสียเบียดยังให้พี่ให้น้องเบิ้งครับ ครับผม
รอกินไปเร็วๆอ่ะเอาพะนะเอาให้เฮาไหม
บ๊ายบายครับผมพี่น้อง
มึงดูกูหักมึงทำไหนกูให้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกูรับได้เสมอแหละมารถ
กูให้มึงกินแต่เนื้อกูหักมึงทำไหนเอามึงขึ้นมึงรถ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เกิด
มึงมีหนังไก่ขายสิแล้วมึงซื้อมาทอดกิน
มึงเฮ็ดกับกูแบบนี้บ่เดี๋ยวกูเฮ็ดกับมึงรอดลั่งคือกันละ